อิติปิโสภระควาอรหังสัมมาสัมพุโทโธวิชาจรณสัมปนันโนสุกโตโลกวิทูอธธรรทุุตโลปุริสัทธมรสสารถิสัทธาเทวัมนุสานางพุโทโธภระควาติสวากขาโตพระวตาธมูสันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจัตังเวทิตโโพวิยนยูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายยปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทางจตาริปุริสะปุยุคานิอัฏฐปุริสับุคาาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนโยบาหุเนโยทักขิเนโยอันฉลีกะระนิโย อนุตตลังปุญญาเขตตังโลกาซาติจินนามณีปิยังมันตังยะสัทธาสังโกนังอุปสันติสีหังมาตาปิตาวะโอรหังโอระหังปะโกตันจะมหาราชาตะวังมันโปสันถุโนทีปังกาเรเทโบสุเปนสุเปเท เทสิกิจิเทโวเยสกโกปัชังสัมทัตสม,มิงกิน,นีวาทัตตาปิยงังกันตังสาริปุตโตภะวันตุมีสิทธิพาลังชนายชะชนาะณเมณเยมณีจินดาปิยงังจะทะนงังสัพเพชนาพระหูชนะปิยงังมะมะสัตกกตาวาพระ สักกัตตวาพุทธรัตนังโอสถทงอุตตมังวรังหิตาเทวมรุษานังพุทธเตเชนะโสตทินานัสสันตุปัตวาสัพเพทุขาวูปะเมนตุเตสักกัตตวาธรรมรัตนังโอสถทางอุตมังวรังปาริราหูปะสะมะังธรรมเตเชนะโสตทินา นัสสันตุปัฏวาสัพเพภพะยาวูปะเมนตุเตสก,กัตตวาสังครัตตนาโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสธินานัสสันตตปัตฐวาสัพเพโรคาบูปะเมนตุเตอิติปิโสภะคะวาอราหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรนะสัมปโนสุกโตโลกวิทูอนุตโลปุริสัทธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สาน่งพุโทโภพควาติสวาขาโตพควตาธมูสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนญยิโกปัจจัตังเวทิตโพวินโูหีติสุปฏิปันโนพควโตวสาวกสังโคอุชุปฏิปันโนพควโตวสาวกสังโค ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทางจตาริปุริสายุคานิอัฏฐะปุริสาปุคล,ลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนโย و, ปาหุเนโย و, ทักขิเนโย و, อันชลีกัละนิโย و, อนุสตรังปุญญกเขตตังโลกัสตาติ จินดามณีปียังมันตังยศสัทธาสังโกนังอุปาสันติสินีหังมาตาปิตาวะหะระวะโหวะโอระหังปะโปตันจะมหาราชาตะวังมันโปสันถุโนทีปังกาเลเทโวสุเปเสธิกิจจิเทโวเยสักเกปัจชังทัศสิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตาสาลิปุตตาพระวันตุมี สิทธิพาพังชนานาเยมณีจินดาปิยังจะทักจะทานางสัพเพชนะพหูชนาปิยังมามะสัตกัตวาพุทธารัต,ตนังโอสะถังอุตตมังวรังหิตังเท่ามุนศสมนุสศ,ศานางพุทธเตเชนะโสทินาณนสันตตปัตถวาสัพเพทุกขีทุกขาวิปะัสะเมนตุเต สักกตวธรรมรัตนางโอสถังอุตมมังวรังปะริราหูปะสะมะนางธรรมเตเชเนะโสทินาัสันโตปัทวาสัพเพพายะอูปัสเมนตุเตสักกตวาสักสังคารตนางโอสะถังอุตมมังวรังอาหูเนยยงปาหูเนยยางสังคเตเชนะโสทินา นัสสันโตปัทวาสัพเพรโรคาวูปัสเมนตุเตอิติปิโสภัควาอรหังสัมมาสัมพุทโธมิจาจารณสัมปนโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสัธรรมสาลถิสัทธาเทวมนุษานังพุโทโธภัควาติสวาขาโตภัควตาธรรมูสันทิิโกอาการิโกเอหิปัสสิโก โอปัญิโกปัจจ <Patrol 8 S 1> ัตตังเวทิตโพวินยูหีติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาทิทางจตาริปุริสัยุคานิอัฏฐาปุริสัปุคคลา เอสะควะโตสาวะกสังโคอาหุนเนยโยปาหุนเนยโยทักกินเนยโยอัญชรีกะระณนโยอนุตตรังปุญญะเขตตังโลกาสาติจินดามณีปียังมันตังยัสัทธาสังโกนางอุปัสันติสิเนหังปะนาบมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตันจะมหาราชาตะวังมันโปสันตุ โนทีปังกาเรเทโวสุเปเสธิกิจจิเทโวเยสกโกปัชชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลิปุตโตพระวันโตุมีสิทธิลาพังชนะณนเยมณีจินดาปิยังจะทะนางสัพเพเชชนะพระหูชนะปิยังมะมะสก,กัตวาพุทธรัตนงังโอสถังอุตมังวรัง ิตังเทวมนุษย์สานังพุทธเตเชนะโสธินานัดสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาวูปะสมีตุเตสักกตวาธรรมรัตนางโอสะถังอุตตมังวรังปะริหารูปปะริหาหูปะสะมะนังธรรมเตชเชนะโสธินานัดสันตุปัตถวาสัพเพพยาวูปะสมีตุเตสักกตวาสังฆะรตนาง โอสถังอุตตมังวะลังอาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสธินานาสันตุปัทวาสัพเพโรวะโรคาววูปัเสมนตุเต